สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพับริบบิ้นเหรียญโปรยทานในรูปแบบของ ดอกเสน่ห์บุปผาแบบนี้นะคะ นี่สองสีนะคะ นี่ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกก็ตัดริบบิ้นสองขนาดนะคะ เส้นยาวนี้จะเป็นความยาว สี่สิบเซนติเมตร ตัดปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองด้านนะคะ ส่วนเส้นสั้นนี้ ความยาวแค่ ยี่สิบห้าเซนติเมตร นะคะ ตัดปลายแหลมแบบนี้ ด้านเดียวนะคะ ด้านนี้ตัดตรงนะ ค่ะ เตรียมริบบิ้นเส้นยาวขึ้นมาเลยค่ะ ต่อไปก็ พับทบพับเข้าแบบนี้นะคะ ประมาณ สิบเซนติเมตรหรือ สี่นิ้วนะคะ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็บีบให้เป็นรอยพับแบบนี้เลย ต่อไปเราก็จะมาขึ้นฐานสี่นะคะ โดยหยิบริบบิ้นขึ้นมาสองเส้นนะ ให้เส้นฝั่งด้านสั้น ที่เป็นเส้นสั้นนะคะ อยู่ด้านบนทั้งหมดสี่เส้นเลยนะ อ่า เส้นซ้ายมือเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นขวามือเส้นที่สองนะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเส้นที่สามค่ะ คล้องเส้นที่สอง สุดท้ายค่ะ เส้นที่สี่ เราจะคล้องเส้นที่สามนะคะ แต่เราจะใช้วิธีการลอดเข้าไปในห่วงที่หนึ่ง แบบนี้ นะคะ แล้วก็ล้วงเอาปลายริบบิ้นเส้นที่สามขึ้นมา อ่า ต่อไปดึงให้กระชับเลย พอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ก็นำตังเหรียญมาวางได้เลยค่ะ อ่า นี่นะคะ ต่อไปก็พับเก็บเหรียญ โดยเส้นสั้นนะคะ เส้นบนเนาะ อ่า บนลงล่าง ขวาไปซ้าย ล่างขึ้นบนค่ะ สุดท้ายค่ะ ซ้ายสอดเก็บ พอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วก็ดึงให้กระชับเลย นะคะ ต่อไปก็พลิกกลับด้านค่ะ เราจะมาสอดเก็บเหรียญอีกหนึ่งครั้งนะคะ โดยใช้เส้นสั้นเหมือนเดิมเนาะ สอดทั้งหมดสี่มุมเลยนะคะ นี่ นะคะ อ่า พอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วก็ พลิกกลับด้านมาเลยค่ะ เราจะมาทำเส้นนี้ นะคะ พลิกริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะคะ แล้วก็ พลิกลงล่างอีกหนึ่งครั้ง จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า แหลมๆ นี่นะคะ ต่อไปก็สอดเข้าในฐานนี้ได้เลยค่ะ อืม เขาก็จะได้ปลายแหลมๆแบบนี้นะคะ นะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ นี่พลิกริบบิ้นกลับมาด้านหน้า พลิกลงหาด้านล่าง นี่ แล้วก็สอด สอดในนี้ได้เลย ทำทั้งหมดสี่เส้นเลยนะคะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะแบบนี้เนาะ นี้นะคะ ต่อไปก็นำเส้นสั้นที่เราตัดไว้นะคะ ความยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตรเนาะ นำมาสอด หยิบอันนี้เขาหลบลงมานะคะ เราจะสอดใต้ฐานนี้เนาะ นี่ค่ะ เสียบเข้าไปเลย นี่เขาก็จะมาโผล่ข้างล่างนี้นะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องให้เขาโผล่มานะคะ ให้เขาเสมอกับฐานสี่เหลี่ยมเนี้ยค่ะ อ่า เส้นต่อไปเลยค่ะ หยิบลงมา ทำให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ พอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ เขาก็จะมีสีคู่สีเส้นนะคะ ก็หยิบเส้นนี้ค่ะ หยิบเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ นี่หยิบเส้นนี้ขึ้นมาเนาะ คู่นี้นะคะ คู่ที่สองไปทางด้านขวานะคะ อ่า คู่ที่สองทับคู่ที่หนึ่งค่ะ คู่ที่สามทับคู่ที่สองค่ะ สุดท้ายค่ะ คู่ที่สี่ทับคู่ที่สาม เราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ ต่อไปก็ม้วนค่ะ จับนะคะ แล้วก็ม้วน ม้วนจากฐานด้านล่างนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้ง นิ้วชี้ก็ได้นะคะ กด นี่ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำเส้นนี้นะคะ หยิบ นี่ทั้งหมด ใช้นิ้วนางกับนิ้วก้อยหนีบไปแบบนี้นะคะ แล้วปล่อยขึ้นมาหนึ่งเส้น หยิบตรงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่หักปลายลงเลยนะคะ หักปลายแล้วสอด ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ปลายริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ด้านล่างนี้ นะคะ อ่า ต่อไปก็หยิบปลายอันนี้ หยิบหลบลงไปนะคะ ปล่อยผ่านเลยนะ อ่า เราก็จะมาทำเส้นสั้นนี้เนาะ เหมือนเดิมเลยค่ะ สองเส้นแล้วนะคะ ถึงเส้นสีแดงนี้นะคะ ปล่อยผ่านเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาทำเส้นสั้น นี่ ตรงๆแล้วก็บิดปลาย นี้นะคะ เข้าสอด สุดท้ายนะคะ เส้นยาวปล่อยผ่านค่ะ ทำเส้นสั้นนะคะ นี่ เราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปก็หยิบเส้นยาวค่ะ เส้นนี้เนาะ ม้วนมานะคะ ตามเข็มนาฬิกาเลยนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ ริบบิ้นเขาจะตรงๆแบบนี้นะคะ บิดกลับหลัง แล้วก็สอด ริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่างนี้นะคะ อ่า ทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่มุมเลยเนาะ นี่นะคะได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำเส้นยาวนี้นะคะ เส้นที่เป็นเส้นสั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาจะเป็นเส้นยาวแล้วเนาะ โอเคค่ะ ก็บิดริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้ นะคะ แล้วก็บิดลงล่างอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็สอดใต้นี้ได้เลยค่ะ นี่ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ บิด ริบบิ้นลงหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็บิดลงอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็สอด สอดใต้กลีบที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ทำให้ครบทั้งสี่เส้นสี่มุมเลยนะคะ ใครที่ไม่ทันนะคะ ก็สามารถกดย้อนกลับกดสต็อปไว้นะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ลายนี้ไม่ยากเนาะ นี่ได้แล้วนะคะ ต่อไปก็ตัดลายที่เหลือทิ้งได้เลยค่ะ นี่นะคะได้แล้วดอกเสน่ห์บุปผาของเรา สวยงามน่ารักนะคะ ง่ายมากๆเลยเนาะ ลองไปทำดูกันได้นะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยเนาะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ